ดูเข้ามา เสร็จแล้วเราตั้ง นะโมพร้อมกันนะก่อนที่จะถวายพระป่าบังสุกุลนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ปังสกุระจีวรานิ
ปังสกุระจีวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุระจีวรานิ
ปังสกุระจีวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ปฏิคันหะ โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุระจีวรานิ
ปังสกุระจีวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่าบังสุกุล
ผ้าป่าบังสุกุล
ขอพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ผ้าป่าบังสุกุล
ผ้าป่าบังสุกุล
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ก็
ให้ท่านได้พิจารณาภาพ ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันและช่วยกันอันนั้นด้วยบริวาร แล้วก็ไปที่เหลือก็ไปประเคนจตุปัจจัยแล้วก็ระวังร่างกาย ตอนแรกถูกแล้วไปพากันไปทางอีกรอบนึงมันงงแต่เรา เรา
ปัจจัยปัจจัย
ปัจจัยปัจจัยด้วยซองปัจจัยถวายยังแกะ
เจ็บเข่า
ต้องปัจจัยด้วยนะถวายพร้อมทีเดียวหมดเลย
ทั้งสองเลย
ไปกราบ
ไปกราบให้หลวงตา
อ๋อของหลวงตา
ดอกไม้
อ๋อเลย
ไม้ด้วย
ท่าน ไปกวดน้ำ ครับ บูชนียกถาและกรวดน้ำรับพร นั่นนะครับ มันจะมี
ถวายแล้วเนาะไม่ต้องอิมังบังสกุระจีวรังเนาะ ไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่ต้อง
ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเนาะเราก็ได้มาร่วม กี่วันกี่คืนเนี่ยไม่น้อยไม่น้อยเหนื่อยแล้วหรือ เรานึกว่าต้องฟังคืนนี้อีกหนึ่งคืนนะเนี่ย ศาสตร์จะส่งพี่ตูนแล้วคืนนี้ รู้สึกว่า <laughs> แม่น้อยจะกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรามาฝึกมาหัดตัวเองเนาะ ได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็อย่าไปตำหนิตนเองเนาะเพราะเราต้องทำหลายอย่าง เราเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางมันก็ไม่ง่ายสำหรับที่นอนนะ ที่พูดอย่างนี้เคยสมัยไปวัดไทยดีซี ตัวอาคารเก่าเนาะตัวบ้านเก่า โอ้โหมัน คือพระก็มากโยมก็เยอะเนาะในห้องน้ำก็มีจำกัดใช่ไหมก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจทุกคนการหลับการนอนก็ไม่เต็มที่ แล้วงานก็มีตลอดทั้งวันเหมือนเราอย่างนี้เราก็มีกิจกรรมทั้งวัน เพราะฉะนั้น เราก็เก็บส่วนที่ดีอันไหนที่ดีที่เราคิดว่าเรามีประโยชน์ต่อตัวเราที่เราจะ ทำให้เราเจริญในธรรมของเราขึ้นไปเราก็เก็บนำไปไว้ ส่วนใดที่ไม่ดีเราถูกกระทบบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ดังที่เราฟังมานั่นแหละเราก็รู้เราก็เท่าทันว่า ส่วนที่ดีควรจะเก็บส่วนไม่ดีควรเก็บไหมไม่น้อย
เก็บไว้ค่ะ
ไม่ดีไม่ต้องเก็บหรอ
ส่วนที่ดีค่ะเก็บไว้
นั่นแหละ
ที่เป็น
เพราะฉะนั้นอันไหนไม่ดีก็ต้องทิ้งไปนะไม่ใช่ ผ่านไปตั้งแต่ปีมะโวสัญญาความจำได้หมายรู้มันก็กลับมาที่เดิมใช่ไหม มันก็จะมาน้อยอกน้อยใจตำหนิตนเองว่าแหมเราก็ว่าเราดีที่สุดแล้วนะ ทำไมเขายังติเขาติงฉันอีกอ่ะ เห็นป่ะเพราะฉะนั้น เราทุกคน ก็ต้องมี อย่างนี้ ไม่มีใครที่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ถูกตำหนิติติงหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจว่า ส่วนที่ดีนำไปใช้พัฒนาตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปส่วนไม่ดีก็ อย่าเก็บไว้ พยายามสอนตัวเองอย่างนั้นเอาละ เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเนาะขอให้ทุก แม่ขาวทุกผู้ทุกคนจงเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปสมความมุ่งมั่นปรารถนาผู้ใดมุ่งมั่นปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ ก็ให้สมหวังนะ หรือจะเปลี่ยนใจเป็นปัจเจกะก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ขอให้สมมาตรสมหวังนะต่อไปตั้งใจ ตรวจน้ำรับพรอุทิศส่วนบุญสุกุศลที่เราได้มาอยู่บำเพ็ญบารมี3 วัน 2 คืนอะไรก็ว่าไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตา Upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
แม่ขอ 1 นาที ขอ 1 นาที ไปเอาพานใหญ่มา คุณแอ๋วเอาพานใหญ่ แม่น้อยเอาพานเล็ก
มาหนูเอาไป
เอามานี่
แม่หนูไป
เอามานี่ คุณแอลเอาพานเล็ก มา มา ขอขอบคุณอาจารย์สมาน ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์แม่คน ขอกุศลกรรมดีนี้ พูดสิลูก
ขอกุศลกรรมดีนี้
ที่อาจารย์ได้มีเมตตากับพวกเรา
ที่
อาจารย์ได้มีเมตตากับพวกเรา
สิ่งใดที่ผิดพลาดแล้ว
สิ่งใดที่ผิดพลาดแล้ว
กายก็ดี
กายก็ดี
วาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ใจก็ดี
ใจก็ดี
พวกเรามาประพฤติปฏิบัติธรรม3 วัน
พวกเรา
มาประพฤติปฏิบัติธรรม3 วัน
ขอยกกองบุญนี้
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 เป็นอโหสิกรรม
ขออาจารย์
ขออาจารย์
จงโปรดเมตตา
จงโปรดเมตตา
อโหสิกรรมให้อภัยพวกเราด้วย
อโหสิกรรมให้อภัยพวกเราด้วย
เอาอันเล็กมาไปไหน เอามานี่มาให้พ่อ แม่จะพาทำอยู่ในศีลแปดนี่แหละมันจึงขลัง มาแม่นุชมาใกล้ๆ ขอขอบพระคุณคุณพ่อ
ขอบคุณคุณพ่อ
ที่มีเมตตา
ที่มีเมตตา
กรุณา
กรุณา
ให้ความช่วยเหลือ
ให้ความช่วยเหลือ
ต่อหน้าและรับหลัง
ต่อหน้าและรับหลัง
มาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูพระศาสนา
มาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา
พ่อเป็นอุบาสก
พ่อก็เป็นอุบาสก
ที่เป็นตัวอย่างที่ดี
ที่เป็นตัวอย่างที่ดี
พวกเราขอยกกรรมดีนี้
พวกเราขอยกกรรมดีนี้
มอบให้คุณพ่อ
มอบให้คุณพ่อ
ถ้ากรรมใดที่ไม่ดีที่ผ่านมาในอดีตชาติทุกภพทุกชาติ
กรรมใดที่ไม่ดีในอดีตชาติ
ขอกรรมดีนี้
ขอกรรมดีนี้
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
ขอให้พ่อ
ขอให้พ่อ
โปรดอโหสิกรรมพวกเราด้วย
โปรดอโหสิกรรมพวกเราด้วย
ไม่มีเวรมีภัยต่อกันอีกต่อไป
ไม่มีเวรมีภัยต่อ
ไม่มีเวรมีภัยต่อกันอีกต่อไป
อโหสิกรรมัง กรรมใดที่ดีงามขอให้มีแต่ความทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด
แม่นมุดไปกราบเท้าพ่อต่อหน้าสาธารณชน วิบากกรรมจะได้หายลูก
ศีลแปดศีลแปด
ไม่เป็นไร มันทุกครั้งมันทุกครั้ง
ขออโหสิกรรมพ่อด้วยค่ะ
แล้วจะมอบให้วัดหรือเปล่า
เป็นคนวัดอยู่แล้ว เป็นคนวัดอยู่แล้ว ค่ะ
นะรอหนูด้วยนะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
ทุกคนนะคะ ขอกราบขอบพระคุณแม่แอ๋วที่มีแต่สิ่งดีๆ ให้กับพวกเรา ให้พวกเราได้เจริญก้าวหน้า มีความสุขทั้งในทางโลกและทางธรรม กราบขอบคุณแม่แอ๋วเป็นอย่างสูงนะเจ้าค่ะ พวกเราขอบคุณแม่แอ๋วมากค่ะ ขอพวกเราเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เอาธรรมะไปปฏิบัติกับครอบครัว ให้รักสามีเคารพสามีเหมือนพ่อคนที่สอง เพราะฉะนั้นคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ ปรามาสสามีจะบาปหนัก ให้เราเอาตัวอย่างที่ดีนี้ไปประพฤติปฏิบัติกับท่าน แล้วก็ประพฤติปฏิบัติกับลูกของเรา ให้เราเป็นผู้ที่มีแต่ความยอมแพ้ อย่าเอาชนะใคร แต่เราชนะข้างใน ยกสิ่งที่ดีงามถวายเป็นพุทธบูชา และเราจะหลุดพ้นออกจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ลูกเราใครก็ตาม พูดไม่ดีกับเรา ตวาดเรา หรือลูกเรารู้เท่าไม่ถึงการ ต้องอโหสิกรรมทุกอิริยาบถ ให้เงียบ อย่าปิปากพูด แล้วเราจะชนะทุกอย่าง ให้เรามีความตั้งใจขาวนอกขาวใน มาอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนา นี่แหละคือการอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนาจะรอดปลอดภัย ให้เรามีแต่ความรักตัวเอง เคารพตัวเอง เคารพครูบาอาจารย์ เคารพสถานที่ วัดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่สถานที่มาเล่น เพราะฉะนั้นคุณงามความดีของพวกเรา ให้มันเจริญขึ้น เจริญขึ้น เจริญขึ้น จนหลุดพ้นออกจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเทอญ
ขอน้อมกราบแทบเท้าขอบพระคุณค่ะคุณแม่
ทีนี้เราจะกราบ
น้องปาง ขออนุญาตนะคะ แม่น้อยอยู่ไหนเอ่ย น้องน้อยเชิญค่ะ
อ่ะ แม่น้อย
กับน้องเปิ้ลมา ขอบคุณแม่น้อยที่ตื่นเช้ามาให้พวกเราในงานปฏิบัติธรรมนะคะ ขอให้แม่น้อยมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็บำรุงพุทธศาสนา แล้วก็ดูแลพระสงฆ์ทั้งวัดเลยนะคะ กับน้องเปิ้ลด้วยค่ะ
สิ่งใดที่พี่แหม่มและกับญาติธรรมทุกท่านให้พรแม่น้อย ก็ขอพรนั้นคืนสนองกับญาติธรรมทุกๆท่านที่มาร่วมงานร่วมใจในความสามัคคีนี้อบอุ่นมากค่ะ
น้องเปิ้ลมารับน้องเปิ้ลเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณแม่น้อยมากค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4 เข้ามา
นั่นน่ะ
เสร็จแล้วเราจะได้มาทำพิธีลาศีลแปดกันก่อน อันดับแรกต้องลาก่อน เพราะว่ากลับไปบ้านก็ได้ เราลาศีลแปดนะครับ เราค่อยรับศีลทีหลัง ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ Namo
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
กล่าวตามนะครับ อัชฌะคัต อัสสะ โทษทีนะครับ Ajjatagge tāni.
Ajjatagge tāni.
Khihīti.
Khihīti.
Maṃ dhāretha.
Maṃ dhāretha.
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าขอลาสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอลาสิกขาบท
ทั้งแปดของนักบวช
ทั้งแปดของนักบวช
ผู้นุ่งขาวห่มขาว
ผู้นุ่งขาวห่มขาว
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นคฤหัสถ์
เป็นคฤหัสถ์
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
Sikkhaṃ.
Sikkhaṃ.
Paccakkhāmi.
Paccakkhāmi.
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบอกลาและคืนสิกขาตั้งแต่บัดนี้
ขอบอกลาและคืนสิกขาตั้งแต่บัดนี้
โอเค เดี๋ยวอาราธนาศีลต่อนะครับ Mayaṃ
Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya
tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
ว่าด้วยตนเอง
Namo tassa
bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
ขอไปอีกครั้งหนึ่ง
ขอเก็บภาพก่อนได้ไหม